เห็ดขาวพี่น้องเอ้ย
ตุ้มนมแมว
อ๋อตามตัวไม่ติ้วเห็ดนี่นะ
ตอนแรกพอดี
ตัวไม่ติ้วไม่คลิกออกมา นี่ตัวนี้ก็พดละ
อีดิ
เอากราบทักทายสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ทุกท่านที่เฮามาติดตาม รับชม เอามาพบมาพอกันเช่นเคยพี่น้องเอ้ย เอามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำในเด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจ เสียงเว้าก็อาจสิ แข็งๆแน่นนึงพี่น้องเอ้ยเพราะว่าสำเนียงมันเป็นแนวนี้พี่น้องเอ้ย เอาเนี่ยเลิกกะ เบิ่งไปน้ำเดียวพี่น้องเอ้ย วันนี้ก็มาชวนคือเก้าวันนี้ก็ได้มาปลูกมันต้น สองเท้านี่ละพี่น้องเอ้ยนี่
โดนหอยะ
<laughs> สองอายะไอ้ละ
ตักทายสบายดี
อารมณ์เพิ่นดีเพิ่นเวลาเพิ่นยก
อืม
ยกมือไหว้แล้วเพิ่นเพิ่นเยอะโหโหน้อยๆนึงเพิ่นว่า นี่
อารมณ์ดีบ่โดนโหนเลยกะอารมณ์ดีไปเลยได้ละ
<laughs>
ฝากกดไลค์กด
ออกละ หาต้องออกไวกันเนาะอากระเชียบหวานนิดนึงกะ
เดี๋ยวออกแล้วเสียบไม่ซื่อนี่นะ น่าเจ๊นอละ
โอ้มันเตะตะเก้าอันนี้
หนักเดี๋ยวนี้
อู้ขี้งออยู่นี่คือเนี่ยคือจอนี่ขึ้นลายนี่
เป็นเจอแล้วเนาะเราละบาด ปั๊บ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  ไปหอดขาแล้วหอด
เบิ่งคอยตัดบัน ตัดทีละสองลำก็ได้
ไปสีลำสีลำ
ทีละสองลำสองลำนะครับท่านผู้ชม เอา วันนี้นี่เธอ เลยมาพี่น้องเอ้ย
เดินมาเลย
เอาเลยตัดเอาวันนี้นะ เลื่อยมือ ตัดที่สามลำบ่ได้บ่เนาะ ปลูกมันต้นใช้ชีวิตอยู่กับมันต้นนี่แหละพี่น้องเอ้ยคู่มือนี่ก็ได้
มันใช้ชีวิตจะทำจนใช้ชีวิตจะมันจะเดินเนาะ ทำไมดำนาใครได้บ่ได้เท่าไร
รายได้ก็ มีแต่น้ำมันต้นนี่ล่ะ กัน กันราคามันต้นดีก็รายได้สูง ราคามันต้นบ่ดีก็คือว่าละ ก็ลื่นอยู่หลาได้พี่น้อย พอได้แก้ไขอยู่ ครอบครัวก็ได้ ตัดได้หลายแล้วพี่น้อย นี่ วันนี้จะเอาไปปลูกก่อนวันนี้ไปเสียบก่อน รัตนาเพิ่นเสียบทากะได้หลายเติบแล้วได้พูได้สองสามแถวละสี่แถวละพู ไปพุ่นตนาพุ่นละ ยังอีกประมาณ ปูถ้าปูมดมือนี่น่าจะแล้วพี่น้อย วันนี้ เก็บสคุนี่ไปพี่น้องเอ้ย
ถามมันเด้อ คนละแบบ
เก็บสคุก่อนเอาไปปูอยู่พุ่นละ
เอาเลย เฮ็ดได้นะเป็น
บ่อนที่ไทยแล้วพุ่นละ
เป็นแน่นี้เฮ็ดเวียกได้บ่ มันมีโทรศัพท์ใช้เลย
จัดกกจัดปลายชื่อข้างแหน่ได้
ยันเป็นก๊กสิก๊กเป็นตาเสียไป อืมบุกลำพันธ์บุพงขับรถเลย
ถ้าเสียบนี่เอาทางปลายลงนี่มันออกคือเดียวอยู่แต่ว่ามัน มันออกน้อยนะ
รถพงรถขับรถ มันเป็นได้แล้วกระกระ
มาดังๆนะบ่
บุแกลำพันนะ ไอ้ดังไม่ดัง
มาดังๆนะ
โอ้เฮ้ยอะไร
เดี๋ยวลำพันนะ
มันดัง
อืมดัง ตกหญ้าไปนำ เอาชูชูปุได้เลย
จะทำเอานี่
ปูกลางนี่อันนึงก็แล้วเลย ค่อนข้างจะแน่นพี่น้องเอ้ย บนเสียบก็ได้
งดแห้ง เหลือคุณ
เลิกจากผู้มันต้น พาเดี๋ยวเลาะไปหาเห็ดพี่น้องเอ้ยเลาะดงเลาะเล่าก่อน ฝนตกไหมเห็ด เห็ดน่าจะอ้อนะ หาเลาะมึงเห็ดขาวพี่น้องเอ้ย เห็ดขาวอ้อไหม เห็นเขาอันตัดตีนอยู่เช้านี่ น้อยๆนึงได้ คือว่าแถวหน้าเขาก็น่าจะอ้อนะ เดี๋ยวไปหาเลาะเบิ่ง โอ้โหว่าสิได้หรือบ่ได้
หรือว่านั้น มาแดงมาแล้วมาขัวจะเอาแม่มันไปนั่นนะครับ ไปให้ครับ นี่ก็
ไปเลาะไปได้เลย
แยกกันนะ แยกอัน นี้นี่ก่อนนะงานเฮ็ดก็ พอดี
โอ้พอดีงามนี่ ป้าดพี่น้องเอ้ยนี่นี่ เห็ดขาวเห็ดพอดีงาม พอดีรถนี่นะ ถ้าเป็นมืออื่นนี่บ่ได้แก้โพดเนาะ เห็ดขาวพี่น้องเอ้ย
ตุ้มนมแมว
อ๋อตามตอเมติ้วเห็ดนี่นะ
ตอนแรกพอดี
ตอเมติ้วไม่คลิกออกบ่
ไม่ไม่ติ้วไม่มุ้งคันไม่มุ้งคัน
สุดท้ายเอาตอเมติ้วแล้วเห็ดนี่
ไม้อันนั้นเถอะ มีแต่เฮ็ดบด
นี่ช่ำนี้เขาเห็นขึ้นสุดท้ายนะช่ำนี้นะนี่
เฮ็ดบดน่ะอ่อนตามไม้อันนะ แต่ไม่จิ๊ก ตอนค่อยไปกับเจ้าบ่อนไปไปอันนั้นเอานะไปแม่นเอาหรือไปกับแพ้วพิวแม่นเอาหน้าบ่หวันเด้ เฮ็ดบดออกไง มันอยู่แต่ไม้ตั้งกระเดยแล้วก็แม่นเอา หมุนหมด ดึงเอาแล้วก็ซีหมด
ได้ตัวหนึงแล้วเด้ เบิ่ง ก็ไม่ได้หลายเด้น้อยหนึงพี่น้องเอ้ยนั่น ก็มาฮอดเทงนะพี่น้องเอ้ย ก็เฮ็ดก็ มีได้หลายเด้ได้น้อยหนึง นี่เฮ็ดนะ ประมาณนี้แหละเฮ็ดก็ได้ได้ช่ำนี้ละ
อืม
นะอันนี้กระตาก
เอาไป เอาไปใช้ก็ เอาไปไว้ที่เดิม
เห็นแต่เพาะตีนมันพี่น้องเอ้ยเขาเอาก้อนหมดละไปบนเลิกอะ
คนหลาย
ดังไผ่ก่อนพี่น้องเอ้ยเฮ็ดกินก่อน แกงเฮ็ดแล้วก็ว่าเหยียบปิ้งกบนำได้ กบไปการแต่มื้อนั้นละ ในกบตัวบักอยู่นึง ปิ้งแซ่บๆเลยได้ไม่ได้ เฮ็ดก็ได้มีลาย อาชนลายก็ไปก็ เห็นแต่เพาะตีนมัน ก็เอาก้อนละเฮ็ดก็ได้ เอาตำแจ่วพี่น้อย มืดมืดอันนี้ก็ ตำแจ่วชื่อแกงเห็ด
อืม โอ้นะ
เป็นโนชื่อน้อยแซ่บน้อยชื่อหลายแซ่บหลาย
อืม
ชื่อละบ่เกินนะ
เชื่อแล้วดิ เกลือเชื่อมเจียว เอาไปครับ
เอากบก็ จะได้เลิกหนังมันออกพี่น้องเอ้ย เอาหนังมันออกเอาปิ้งแต่เอาตัวตัวตั้งในเลยนี่ขาวๆนี่
เอาแต่ชิ้นมัน ไม่เอาหนังมัน
หลังจากเลิกดังแล้วแล้วก็งีบเลยได้พี่น้อยนี่ งีบเสียงปิ้งเลยนะ กบตัวบางใหญ่กบก็ได้
มันบ่เนาะยามนี้
บ่มันเท่ามันเจ็ด พูนเดือนสิบเอ็ดมันสิบเอ็ดสิบสอง
เดือนเก้าเดือนสิบแม่นเนาะเดือนสิบเอ็ดสิบสองมาบบเนาะมาบบเป็นแกงเห็ดมาบบมัน
อืม ว่าไผ่ลูกคักอะไรไผ่นี่มันนี่ ลูกคักกับล่มตามเคยนะ ล่มก็โอเคอยู่ได้อยู่อย่างนี้นะ นี่ปีกบเห่าอันนี้ ปิ้งกบ นี่ตัวนี้ก็พดละ เอา แกงเห็ดชุกแล้วพี่น้อยปรุงปรุงก่อน มีแต่ถ้าอัน ถ้าปิ้งกบแบบนี้นะ ปิ้งกบชุก เอาขึ้นกินเลยนะแบบนี้นะ ย้ายมาพี่บาดนี้เชิงๆนี่ สุกไวอยู่แล้ว ย้ายขึ้นมาเทิงพี่วันนี้ ปรุงละแกงเห็ดก็ได้ มีแต่ถ้าปิ้งกบสุกแล้วก็พอดีเลยเอาขึ้นไปพร้อมเดียว พอดีแล้วแกงอันนั้นเย็นแน่พี่น้อยกินพวกฮ้อน ฮ้อนหลายก็บ่ได้เลย มาโละปะ ปิ้งกบสุกแล้วพี่น้อย นี่ ไอ้ห้อย ไปขึ้นบ่อนี่ขึ้นเทงบ่อนี่ แซ่บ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 มานี่
แซ่บเลยเลย มันแซ่บไปใส่มือ แซ่บชูมือ พี่น้องเอ้ย อืมมอย มอยเยอะ เลยนะ มันน้อยเดียว
อืมจะโลกเลย
เรียบร้อยละ
เอาฟ้าปิ้งกบกะ กบตัวหนึ่ง กับแกงเห็ดแกงเห็ดขาวพี่น้องเอ้ย
เอ้า อืมเรียบร้อยละ
จบมา
อืม ดูดู
มามาพ่อแม่พี่น้องมา กินข้าวง่ายพี่น้องเอ้ย แกงเห็ดขาวกับอันปิ้งกบนะ จอนเชื่อเชื่อรถได้ กบกะ บิขาตูนมาลด
อืม ขาต้นมา
นี่ ตัวขาตูน
ขาต้นขาติ่งมา ขาต้นขาโล้นขาติ่งมา กินกบเสียลูกปึ๊กเนาะ เรากินปลาเขากินกบ
กินปลาหลายๆ
อืมปลาปลาแซลมอน
บ่มีดอก <coughs> บ่มีแล้วสมอกซิมอน มีแต่ปลาเค็งปลาคอในบ้านเฮา
อืมขมเลย แข็งแข็งที่ก็ขม
<coughs> แม่นบีมันน้อยลงบ่
จ้ะตีนนี่ก็ แข็งตัวมันก็แข็งตัวมา หมาเสียแล้วเนี่ย
อืม ตัวนี้ขาตูนมันอะไรตัวก้นมัน
อืม
ก้นกบ
คนก็ขาต้น
จุดน้ำแกงข้างหลัง
อืม
ขาโตนเข้าไปอีกอืม
น้ำมีต้นน้ำ ก็ขาต้น อืมขม
อืม ขม
เดินละ อีเป็นปูขึ้นนาตูน อืม
ก็ถือว่ากินข้าวกินน้ำอิ่มพี่น้องเอ้ย วันนี้ก็จะได้ก้าวเข้าสู่นาวีนางานต่อไปปลูกมันต้น ยังมีแล้วอยู่มันต้นนั่น ปลูกตัวไทยแล้วแล้วก็จะน้อยก็จะได้ไปขุดอีกขุดโพนนี่พูดกลางไห้พอละเอา ฉันก็คลิปนี้ก็สิพะไว้จำนี้เลยพี่น้องเอ้ย ขอขอบใจทุกการติดตามรับชม พบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยมาพบกันใหม่ เอาบาย